ทำอะไรก็เจ๊ง ทำมาหลายอย่างก็เจ๊ง อายุมาขนาดนี้แล้วก็ยังทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เลย รู้ไหมคะว่าทำไมเจอคนแบบนี้มาเยอะมากแล้วส่วนใหญ่นะคะ ก็จะบอกว่าเนี่ยพี่เป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลยทำอะไรก็เจ๊งตลอด ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไป ข้อที่คุณเอาไปสังเกตนะว่าใครที่มีอาการแบบนี้อยู่แล้วมีความคิดแบบนี้อยู่ คุณมี list ตามนี้หรือเปล่า list ข้อแรกนะคะ ก็คือคุณตามกลิ่นเงิน ตามกลิ่นเงินคืออะไร คือใครเขาว่าทำอะไรแล้วดีทำอะไรแล้วรวยทำอะไรแล้วได้ตังค์ก็ไปทำตามสิ่งที่คนอื่นเขาบอกว่าเอออันนี้มันได้เงินนะ เราก็ไม่รู้ล่ะหน้ามืดตามัว หลับหูหลับตาไปลงทุนเคยเป็นไหมเคยเป็นเหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ work วันนี้การที่เราลงทุนอะไรเพียงเพราะแค่คนอื่นเขาทำแล้วได้เงิน มันไม่ได้แปลว่าเราจะทำแล้วได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามค่ะที่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่ว่าตามแค่เขาทำอะไรแล้วรวยอย่างเงี้ยเราไปทำตามคนอื่นสุดท้ายมันเจ๊งแน่นอนอยู่แล้ว เพราะคุณเห็นแค่ตัวเงินที่ตัวคุณเองยังไม่รู้เลยว่าตื้นลึกหนาบางสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันเป็นยังไงที่สองที่คุณเฝ้าคิดและเก็บหลักฐานแต่ความล้มเหลวที่เคยทำมาในอดีต โอ้โหถ้าให้พูดนะว่าทำไมเจ๊งทำไมล้มเหลว โอ้โห พูดได้ไม่หยุดไม่หย่อนใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นทุกๆวันอ่ะคุณก็ยังวนไปกับอดีตที่คุณล้มเหลว และคุณยังคงใช้เวลาปัจจุบันไปกับประสบการณ์ ไปกับสิ่งที่คุณเคยทำในอดีต เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่กำลังเป็นผู้สร้างเลย คุณกำลังเอาชีวิตไปวนเวียนแล้วก็พูดถึงแต่อดีตที่มันล้มเหลว โปรแกรมความคิดโปรแกรมสมองของคุณณวินาทีนี้ณปัจจุบันนี้ มันก็เลยจะเป็นโปรแกรมสมองที่ทับซ้อนแล้วก็ให้ความหนักแน่นว่าทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็ล้มเหลวเนี่ยฉันทำมาตั้งหลายอย่างก็ล้มเหลวแล้วก็เจ๊งตลอด เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะคะ เลิกพูดถึงความเจ๊ง ความล้มเหลวที่เคยผ่านมาในอดีตได้แล้ว แล้วมาพูดว่า เอ๊ะอนาคตข้างหน้าคุณจะทำอะไรดี คุณจะสร้างอะไรดี คุณจะทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้าง คุณมีความสุขกับการทำอะไร เอาปาก เอาความคิด เอาสมองเนี่ยไปพูดสิ่งพวกนั้นดีกว่า โปรแกรมความล้มเหลวแก่ตัวเองซ้ำๆ และตามกลิ่นเงินมันจะทำให้คุณเจ๊งแล้วเจ๊งอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก มันไม่ได้ผิดที่ใคร และมันไม่ได้ผิดที่คุณด้วย แต่คุณแค่ยังไม่รู้ว่าตัวคุณเองเนี่ยถนัดหรือว่าชอบอะไร เพราะฉะนั้นนะคะโค้ชเลยรู้ว่ามีหลายคนเนี่ยที่เป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่รู้ว่าลูกค้าของเราคือใคร ไม่รู้ว่าเราจะทำการตลาดยังไง ซึ่งตัวเองลูกค้าแล้วก็การทำการตลาดเนี่ยมันเป็นช่องทางในการทำมาหากินเลยนะ ในทุกวันนี้คุณต้องรู้ว่าคุณชอบอะไร คุณมีความสุขกับการทำอะไร คุณถนัดอะไร หรือว่าคุณสามารถช่วยใครได้จำไว้ค่ะ เวลาเราจะทำอะไรเราไม่ได้ทำแค่ตามกลิ่นเงิน แต่เราต้องดูว่า เรามีความสุขกับการทำอะไรที่สิ่งสิ่งนั้นมันจะสามารถช่วยทำให้ชีวิตใครบางคนดีขึ้นได้นะโค้ชเลยเปิดคอร์สค่ะ ชื่อว่าสอนสร้างอาชีพใหม่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครก็ตามนะคะที่อยากจะเริ่มต้น part ต่อไปก้าวต่อไปของชีวิตคอร์สเนี้ยอยากจะให้ทุกคนนะคะได้เข้าเรียนคุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้ว่าตัวคุณเองทำอะไรได้อีกทำอะไรได้บ้าง เอ๊ะ จริงๆแล้วฉันเหมาะกับการทำอะไร แล้วอย่างที่สองพอคุณรู้แล้วว่าเออคุณเองคือใคร ก็จะได้รู้ว่าลูกค้าคุณน่ะเขาคือใคร คุณก็จะสามารถใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์ให้ตรงจุดกับช่องทางที่ลูกค้าคุณอยู่ เพราะฉะนั้นในคอร์สนี้ค่ะจะสอนหลักๆนะก็คือสอนให้คุณรู้จักตัวเอง รู้จักลูกค้าของคุณ และรู้จักวิธีการทำช่องทางการตลาดให้ตัวคุณไปถึงลูกค้าของคุณที่เหมาะสมที่สุด ใครนะคะอยากจะลงคอร์สนี้นะ ตอนนี้ราคาเต็มคอร์สนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะก็ให้ราคาพิเศษที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ ยี่สิบ คนที่ทักไปที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ให้รีบทักไปได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท โค้ชใหม่ ดอท มี คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่เปลี่ยนชีวิตและช่วยชีวิตคนเยอะมากมาย เพราะโค้ชรู้ว่าวินาทีเนี้ยคนที่กำลังอยากจะสร้างชีวิตใหม่อีกเยอะมาก แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ใครที่พร้อมละกับการเลิกเจ๊งถาวร แล้วเลิกตามกลิ่นเงิน แต่ไปลงมือทำในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณชอบ แล้วก็ใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์ที่มันเหมาะสมกับโลกปัจจุบันนี้ เพื่อเข้าหาลูกค้าที่เขารอคุณอยู่ ใครจะลงคอร์สนี้นะคะ ทักไปได้เลยนะ แล้วเจอกันค่ะ เริ่มเรียน หนึ่ง กันยายนนี้ใน Facebook กลุ่มปิด เจอกันในคอร์สนะคะ เลิกเจ๊งถาวร บ๊ายบาย